สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ COACH AUM อีกครั้งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้มีท่าออกกำลังกายสำหรับหลังแขนมาฝากนะคะ โดยใช้อุปกรณ์เคเบิล ท่านี้ก็คือการปรับลูกรอกเนี่ย ก็จะวางขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะคะ ก็จับ อุปกรณ์แบบนี้ หัว หัวแม่โป้งมืออยู่ด้านบนนะคะ นิ้วก้อยอยู่ด้านล่าง จับสุดเลย เราไม่จับแบบนี้ ไม่จับอย่างนี้ เราจับลงไปสุดเลย เวลาดึงเราจะได้ดึงแบบถนัดถนัดหน่อยนะคะ ก็ ดูมุมการยืนนะคะ ยืนขากว้างเท่ากับช่วงหัวไหล่แบบนี้ก็ได้ หรือจะจะยืนมีเท้านำเท้าตามแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะ ก็วันนี้เราจะสอนกันแบบยืนมีเท้านำเท้าตามดีกว่านะคะ ก็ให้ขยับเข้าไปใกล้ๆกับตัวเคเบิลตรงนี้ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งดึงแล้วลงแนวดิ่งเนี้ยค่ะ ก็จะทำให้เล่นแล้วโดนหลังแขนเยอะ แต่ถ้าไกลปุ๊บไกลออกมาเยอะมากๆ เราต้องพับตัวเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าเราเล่นใกล้แล้วก็ไม่ต้องพับตัวเยอะมาก เพราะว่ามันอยู่ใกล้ลงได้แนวดิ่ง อ่ะ ท่านี้ มีเท้านำเท้าตามนิดหนึ่งนะคะ แบบนี้ แอนอก ปึ๊บ ดึงลงมา แขนท่อนบน ตั้งแต่ข้อศอกขึ้นไปที่หัวไหล่ อันนี้แขนท่อนบนนะคะ แนบชิดติดลำตัว แอนอกบล็อกหลังไว้ ปึ๊บแบบนี้ แอนอก อกไม่แอน แอนอกต้องดันหน้าอกไป หัวไหล่เปิด หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังนะคะ แอนอกแล้วล็อกค้างไว้แบบนี้ เวลาดึง ดึงผ่านหน้าขาตรงนี้ แล้วแยกข้อมือบิดข้อมือออก ไปด้านข้างนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราดึงตรงเนี่ยติดหน้าขาแน่ ให้ดึงและ บิดออก ดึงแยกกดลงให้สุดนะคะ ปั๊บ ปล่อยสุดอย่างเงี้ย กดลง ฟึบ เหยียดสุดค้างไว้แป๊บหนึ่ง ผ่อนแรงแบบนี้หายใจเข้า ออกแรงกด หายใจออก เข้า หาย หายใจเข้าทางจมูก ปล่อยลมหายใจออกทางปากนะคะ แบบนี้นะ นี่ มันจะทำให้เราแบบมีแรงดึงได้เยอะกว่า ถ้าเกิดเราหายใจแบบ อันนี้หายใจ หายใจออก เข้า อันนี้ไม่มีแรงดึงนะคะ ถ้าเราเล่นแบบไปสักพักนึงแล้วแบบจะหมดแรงอะไรเงี้ยแบบดึงมันสวนทางกันเลยค่ะ ไม่มีแรงแน่ ถ้าเล่นน้ำหนักเยอะนี่ดึงไม่ได้ ถ้าเล่นในท่าที่ต้องดันนอนดันหรืออะไรเงี้ยอันตรายเลยนะคะ ท่านี้ อันนี้หายใจเข้า กด หายใจออก เข้า ออก ความรู้สึกจะอยู่ที่หลังแขนนะคะ ท่านี้ หลังแขนของเราอยู่ตรงนี้ ก็คือมุมนี้ เวลาเล่นกดลงฟืบค้างไว้ แบบนี้ กล้ามเนื้อที่ได้จะอยู่ที่หลังแขน อ่ะ ลองทำดูนะคะ ก็สำคัญนะคะ ต้อง ถ้าเราเล่นมัดไหนก็คือเราต้องจับความรู้สึกไปที่นั้น อย่างนี้เราเล่นหลังแขนหลังแขนมันจะต้องอยู่ประมาณนี้ บริเวณนี้หลังแขน อันนี้หน้าแขน อันนี้หลังแขน ก็ท่านี้ก็ลองไปฝึกดูนะคะ ท่านี้ก็ช่วยให้กระชับหลังแขนได้เลยแหละ เพราะว่ามันเป็นท่าสร้างกล้ามเนื้อหลังแขนสำหรับผู้หญิงนะคะ เพราะว่าจุดบอดของผู้หญิงก็จะอยู่ที่หลังแขน สะโพก หน้าท้องอะไรพวกนี้ ขา อย่างนี้ อันนี้เป็น ทำให้ผู้หญิงเนี่ยขาดความมั่นใจได้เลยทีเดียว ก็ลองนำไปทำดูค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ